ในยามสายที่ไอแดดเริ่มทอประกายเหนือหมู่บ้านโคกกระโดน มีชายชราผู้หนึ่งในชุดชีปะขาว กำลังเดินธุดงค์เข้ามาในหมู่บ้าน ร่างกายท่านดูสงบเสงี่ยม ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มเมตตา แม้ภายนอกจะดูเป็นเพียงนักบวชผู้รักสันโดษธรรมดา แต่ดวงตาของท่าน กลับซ่อนประกายแห่งพลังอำนาจและอดีตที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ ซึ่งตัวตนที่แท้จริงของท่านก็คือ ปู่เจ้าสมิงพราย ผู้เลือกจำแลงกายเป็นชีปะขาว เพื่อมาบำเพ็ญเพียรและเข้าถึงผู้คนได้ง่ายขึ้น เฮ้ยไอ้ขอทานหลีกไปให้พ้นทางข้า ตัวโคตรเหม็นเลย ไปไกลๆเลยไป ไอ้ขามเอ่ยปากไล่ชีปะขาวด้วยความรังเกียจ พอเข้าใจผิดว่า ท่านเป็นเพียงขอทานเนื้อตัวมอมแมมที่น่าขยะแขยง แต่ทว่าองค์ชีปะขาวกลับไม่ได้แสดงอาการโกรธเคืองแม้แต่น้อย เพียงแต่แย้มยิ้มอย่างอ่อนโยนเท่านั้น ในขณะนั้นเอง ก็มีชายผู้หนึ่งรูปร่างกำยำในชุดมอมแมมเดินสวนเข้ามา ทว่าเมื่อสายตาของเขาได้เห็นชีปะขาวผู้ทรงศีล ชายผู้นั้นก็รีบวางตะกร้าอันหนักอึ้งกับพื้นทันที แล้วยกมือขึ้นไหว้อย่างนอบน้อมเต็มเปี่ยมไปด้วยความเคารพ ต่างจากท่าทีของไอ้ขามโดยสิ้นเชิง นมัสการขอรับท่านชีปะขาว แสงมีอาชีพตัดไม้ไปทำฟืนขาย จึงทำให้เนื้อตัวของเขาดำไปด้วยถ่านไม้ เป็นที่รังเกียจของผู้คนทั่วไป แต่ว่าดวงตาของเขานั้นกลับซื่อตรง และไม่มีวี่แววรังเกียจใดๆ ในรูปลักษณ์ของนักบวชผู้เดินเท้ามาเลยแม้แต่น้อย เจ้าไม่ต้องลำบากถึงเพียงนั้นหรอก จิตใจของเจ้าบริสุทธิ์ยิ่งนัก น่าเสียดายที่โลกภายนอกมองไม่เห็นค่า แสงแปลกใจเล็กน้อย ที่เพียงแค่ชีปะขาวมองหน้าก็เหมือนกับรู้เรื่องราวของเขาทั้งหมด จึงทำหน้าเศร้าลงทันที รู้สึกว่าตนเองถูกมองข้ามมาตลอดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรัก สาวๆในหมู่บ้านต่างหนีหน้าเขา มีเพียงแค่ยุพินสาวงามผู้มีจิตใจดีคนเดียวเท่านั้น ที่ปฏิบัติต่อเขาด้วยความเห็นอกเห็นใจ ก็คงเป็นเพราะหน้าตาอันอาภัพและฐานะอันยากจนของกระผมนะครับ เลยทำให้มีแต่คนรังเกียจ แม้ยุพินจะเป็นสาวงามประจำหมู่บ้าน ที่ชายหนุ่มทุกคนหมายปอง แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ด้วยเพราะต่างรู้ดีว่า เธอเป็นที่หมายตาของไอ้ขาม นักเลงหัวไม้ประจำหมู่บ้าน ที่ใครบังอาจมายุ่งกับของของมันนั้น ล้วนแล้วแต่ต้องเจ็บตัวกลับไปทุกคน ยิ่งไปกว่านั้น ไอ้ขามยังเป็นลูกศิษย์คนสนิทของอาจารย์ไพรดำ หมอผีเขมรผู้มีชื่อเสียงด้านมนต์ดำและคุณไสย ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่า มีวิชาอาคมแกล้วกล้าอย่างยิ่ง นี่จึงเป็นเหตุผล ที่ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งกับไอ้ขามและยุพิน ยุพินจ๊ะ เมื่อไหร่จะยอมเทใจให้พี่สักที
พี่ไม่ต้องถามหรอก ฉันไม่ได้ชอบพี่จริงๆ เอาเวลามาจีบฉัน ไปหาคนอื่นที่เหมาะกับพี่ดีกว่า
ทีกับไอ้แสง ทำไมยุพินไม่พูดแบบนี้บ้าง อย่าบอกนะว่ามีใจให้มันนะ
ก็พี่แสงเขาจิตใจดี ขยันขันแข็ง ไม่เหมือนพี่ที่สำมะเลเทเมา วันๆเอาแต่หาเรื่องเขาไปทั่ว
ไอ้ขามพยายามต่อแยยุพินสารพัด แต่ยุพินก็ไม่เคยเปิดใจให้ หนำซ้ำยังเอาตัวเองไปเทียบกับไอ้แสงสกปรกนั่นอีก ในเมื่อความพยายามไม่เป็นผล ไอ้ขามจึงเหลือที่พึ่งสุดท้ายก็คือ อาจารย์ไพรดำที่ตนเองเคารพนับถือนั่นเอง อาจารย์ ข้าอยากจะเอาอียุพินมาเป็นเมีย อาจารย์ช่วยข้าที ข้าก็บอกเองไปตั้งนานแล้ว ว่าให้ใช้น้ำมันพรายแม่กำหนัดของข้า นี่ถ้าเองเชื่อข้านะป่านนี้มีลูกได้สัก2 ขวบแล้วมั้ง มีล่องมีลูกอะไรกันล่ะอาจารย์ ข้าแค่อยากเอามันมาเชยชมด้วยตัวเองก็เท่านั้น ถ้าเบื่อเมื่อไรข้าก็ไปหาคนอื่นแทน แต่นางนี่มันใจแข็งเหลือเกิน คงต้องพึ่งบารมีของอาจารย์แล้วล่ะครับ เอ็งนี่มันเลวได้ใจข้าจริงๆ สมกับเป็นลูกศิษย์ข้า <laughs> เมื่อไอ้ขามสบโอกาสในจังหวะที่ยุพินเผลอ มันก็รีบนำน้ำมันพราย แอบป้ายที่ยุพินทันที ทำให้เสน่ห์ยาแฝดโหงพลาย เข้าแทรกซึมจิตใจของเธออย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ทีนี้ละอียุพิน เล่นตัวดีนัก รู้จักไอ้ขามสิทธิ์ไพรดำน้อยไปแล้ว <laughs> ไม่นานนัก ยุพินก็เริ่มเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ เธอเดินตามไอ้ขามต้อยๆ ดวงตาของเธอว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความหลงไหลผิดปกติ แม้ใบหน้าจะมีรอยยิ้ม แต่กลับเป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้ออกมาจากใจ และสิ่งที่ทำให้แสงเสียใจที่สุดก็คือ ยุพินกลับไปรังเกียจเขาเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ
ไปให้พ้น หน้าตาอัปลักษณ์อย่างแก อย่ามาเข้าใกล้ข้า
ยุพินตวาดใส่แสงอย่างไม่เหลือเยื่อใย ทำให้แสงรู้สึกเหมือนกับโลกทั้งใบพังทลายลง เขามานั่งร้องไห้ใต้ต้นไม้ข้างทาง จนกระทั่งชีปะขาวเดินมาพบเข้า เกิดอะไรขึ้นหรือ ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะ มีอะไรให้ปู่ช่วยก็บอกได้นะ แสงน้ำตาคลอเบ้า ที่อย่างน้อยก็มีคนสนใจตนเองอยู่บ้าง จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับชีปะขาวฟัง ชีปะขาวเงียบไปครู่หนึ่ง เพราะท่านสัมผัสได้ถึงพลังงานมืดมน ที่เข้าครอบงำจิตใจของหญิงสาว นี่เป็นฝีมือของมนต์ดำที่ชั่วช้า แต่ไม่ต้องกังวลเมื่อมีปู่อยู่ คุณไสยแค่นี้มันเรื่องจิบจิบ รอข้าประเดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้าจะเสกน้ำมนต์ให้เอาไปล้างของ แล้วชีปะขาวก็หยิบน้ำเต้าที่ภายในบรรจุน้ำขึ้นมา ทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ด้วยคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ และมอบให้กับแสงไป แต่ในขณะที่ท่านกำลังท่องมนต์อยู่นั้น แสงก็เห็นร่างของชีปะขาว เปลี่ยนไปเป็นร่างของฤาษีที่มีใบหน้าของเสืออยู่ชั่วแวบหนึ่ง จงนำน้ำมนต์นี้ไปพรมรอบๆบ้านของยุพิน น้ำมนต์นี้จะชะล้างมนต์ดำให้ค่อยๆคลายไป แสงที่ไม่มีทางเลือกอื่นใดแล้ว จึงรับน้ำเต้านั้นมาแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ด้วยเพราะไม่อยากปฏิเสธน้ำใจของชีปะขาว และในค่ำคืนนี้ แสงก็ได้ทำตามที่ชีปะขาวสั่ง เขาแอบย่องไปที่บ้านยุพิน แล้วเริ่มพรมน้ำมนต์ที่ได้รับการปลุกเสกด้วยคาถาของปู่ชีปะขาวทันที แต่ขณะที่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์สัมผัสกับพื้นดิน ก็มีผีพลายตัวหนึ่งซึ่งอาจารย์ไพดำใช้ให้มาเฝ้ายุพินปรากฏกายขึ้น มันมีรูปร่างดำมืด ผิวหนังเหี่ยวย่น และดวงตาที่วาวโลดดุร้าย
บังอาจนักไอ้หนู ใครสั่งให้เจ้ามาทำลายของของอาจารย์กู
ผีพายคำรามพร้อมกับพุ่งเข้าใส่หมายจะบีบคอแสง ในขณะเดียวกัน ชีปะขาวกำลังนั่งทางในอยู่พอดี ท่านจึงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดได้อย่างชัดเจนในนิมิตของท่าน ไอ้ผีพลาย กล้ามายุ่งกับคนของกูเชียวหรือ ชีปะขาวลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกับแสดงฤทธิ์เดินย่นระยะทางไปหาเจ้าแสง เพียงพริบตาท่านก็มายืนอยู่ข้างๆเจ้าแสงที่กำลังถูกผีพลายโจมตีแต่เมื่อผีพลายหันมาเห็นชีปะขาว มันก็หัวเราะเยาะออกมาอย่างสะใจ
<laughs> นึกว่าใคร ที่แท้ก็แค่ชีปะขาวแก่ๆ กล้าขวางทางข้าก็ตายไปพร้อมกันซะ
เป็นแค่หงพลายชั้นต่ำแต่กล้ามาทำโอหังต่อหน้าข้า ผู้เป็นเจ้าแห่งภูตผีทั้งมวลถือว่าใจกล้าไม่เบา ชีปะขาวกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจแต่ผีพลายก็ยังไม่ฟัง มันพุ่งเข้าใส่ชีปะขาวหมายจะฉีกถึงล่าง แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ชีปะขาวก็ปลดปล่อยพลังอาคมที่ซ่อนเอาไว้ออกมา ทำให้ร่างกายของท่านเปลี่ยนกลายเป็นพ่อปู่ฤาษีสมิงพราย ยืนแผ่รัศมีแห่งอำนาจของฤาษีออกมา
นี่มัน ปู่เจ้าสมิงพราย ซวยแล้วไงกู
ผีพลายเมื่อเห็นภาพที่แท้จริงของปู่เจ้าสมิงพราย เจ้าแห่งภูตผีและมนต์เสน่ห์ ก็ถึงกับเข่าทรุด ร่างกายสั่นเทิ้มด้วยความกลัว จนทำให้มันจำต้องคุกเข่าลงกราบกราน
ข้าผิดไปแล้วเจ้าค่ะ ท่านปู่เจ้า โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด
จงกลับไป กลับไปบอกนายของเจ้าว่า ข้าผู้เป็นเจ้าแห่งผีทั้งมวลมาเยือนแล้ว ถ้านายของเจ้ายังมีชีวิตอยู่ให้รายงานน่ะนะ <laughs> ผีพลายไม่รอช้ามันหนีหายเข้าไปในความมืดทันทีเพื่อกลับไปหาอาจารย์ไพรดำแต่เมื่อมันไปถึงที่พักของอาจารย์ สิ่งที่เห็นก็คือบ้านที่ไฟลุกไหม้วอดวายไปหมดแล้ว เพราะเมื่อเจ้าแห่งภูตผีแสดงฤทธิ์ภูตผีบริวารของอาจารย์ไพรดำ ก็แตกตื่นและไม่ยอมฟังคำสั่ง จนหันมาทำลายและฉีกร่างของอาจารย์ไพรดำทิ้ง ด้วยความหวาดกลัวและบ้าคลั่งในพลังที่เหนือกว่า วันรุ่งขึ้น แสงนำน้ำมนต์ที่เหลือไปให้ยุพินดื่ม เมื่อมนต์ดำถูกชาล้างออกไปหมด ยุพินก็กลับมาเป็นคนเดิม ดวงตาของเธอใสกระจ่างและสดใส แต่เธอกลับจำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย
แสง ทำไมแสงไม่อยู่ที่บ้านของยุพิน เกิดอะไรขึ้นหรอ
ยุพินน่ะโดนน้ำมันพรายของอาจารย์ไพรดำที่ไอ้ขามมันเอามาป้าย แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะกินน้ำมนต์ของหลวงปู่ไปแล้ว มนต์ดำถูกล้างออกหมดแล้วล่ะ
พ่อปู่ไหนเหรอจ๊ะ
ก็ปู่เจ้าสมิงพรายยังไงล่ะ แล้วแสงก็เล่าเรื่องต่างๆให้กับยุพินฟังแต่แสงหารู้ไม่ว่า ชีปะขาวหรือว่าพ่อปู่สมิงพรายนั้น ได้ใส่มนต์มหาเสน่ห์เล็กน้อยเข้าไปในน้ำมนต์นั้นด้วย เพราะเห็นแก่จิตใจอันงดงามของแสงจึงอยากให้แสงสมหวังในความรักกับเขาบ้าง ส่วนยุพินที่เคยมีใจให้แสงอยู่แล้ว เมื่อถูกเสริมด้วยมนต์มหาเสน่ห์ก็ยิ่งหลงรักแสงมากขึ้นไปอีก เธอเริ่มมองเห็นความดีงามที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ที่ไม่งดงามนักของแสง
แสง ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ เดี๋ยวเย็นนี้ยุพินจะทำกับข้าวอร่อยๆเลี้ยงเป็นการตอบแทน
แต่มันจะดีเหรอ ถ้าใครมาเห็นยุพินมาคลุกคลีอยู่กับแสง ที่ทั้งรูปชั่วตัวดำ ชาวบ้านเขาจะนินทาเอาได้นะ
ก็ปล่อยให้ชาวบ้านเขานินทาไปสิ คนรักกันชอบกัน จะไม่ให้อยู่ใกล้ๆกัน จะไม่แปลกไปหน่อยหรอ ชิมิ
แสงได้ยินที่ยุพินพูดก็ถึงกับเขินอายหน้าแดง ยืนบิดไปมาทำอะไรไม่ถูก ในที่สุด แสงและยุพินก็ได้คลองคู่กันอย่างมีความสุข ส่วนในขาม เมื่อรู้ความจริงถึงการตายของอาจารย์ไพรดำ และอำนาจของชีปะขาว ก็รู้สึกสำนึกผิดในการกระทำของตนเอง แล้วตั้งใจละทิ้งนิสัยเกกมาเลเกเร และกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดี เขาได้เดินทางตามหาชีปะขาวจนพบ เพื่อที่จะเข้าไปขอขมาลาโทษกับท่าน พ่อปู่ฤาษีขอรับ กระผมนายขาม ขออโหสิกรรมกับพ่อปู่เจ้าสมิงพราย ขอพ่อปู่อย่าถือโทษโกรธเคืองเลยนะขอรับ เออ ปู่ไม่โกรธเจ้าหรอก ปู่ให้อภัย แต่ขอให้เจ้ากลับตัวกลับใจเป็นคนดี และมันถือศีลภาวนา อย่างไรเสีย ถ้าไม่เกินกว่ากรรม หากเกิดเหตุเพศภัยใดๆ ให้ยกมือไหว้ขอบารมีปู่ แล้วปู่จะช่วยนะ หลังจากนั้น ปู่เจ้าสมิงพรายก็กลับเข้าสู่ป่าลึก เพื่อบำเพ็ญตบะต่อไป ทิ้งไว้เพียงตำนานและคำอวยพรศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองผู้คนในโคกกระโดนตลอดไป